สวัสดีค่ะกับพี่แบบและ
พี่ Praew ค่ะ
ในช่อง WP Diary นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องปัญหาของการคบกับคนที่มีแฟนเก่า มีอะไรบ้าง ต้องพูดก่อนว่า
ต้องพูดก่อนด้วย
ขอขออนุญาตพูดก่อนค่ะ ก็คืออย่างพี่เนี่ย พี่กับพี่ Praew เนี่ยอายุปูนนี้เนาะมันก็ต้องมีอดีตกันมาก แต่ปัญหาเนี่ยของการคบกันในคู่ปัจจุบันน่ะที่มักจะเกี่ยวข้องกับแฟนเก่า พี่ Praew คิดว่ามีอะไรบ้างคะ
ก็การหึงหวง
อ่าหวงเนาะพี่ Praew มีปัญหากับการที่มีแฟนที่มีแฟนเก่าหรือไม่คะ
ก็ไม่ค่อยมีนะ
แล้วพี่ Praew เจอปัญหาของแฟนที่มีปัญหากับแฟนเก่าพี่ Praew ไหมคะ
เอ้ามี
ทำไมเหรอคะ
ก็คือแบบ หึงมากหวงมาก เออ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบ จะหึงหวงไปขนาดนั้นทำไมอะไรเงี้ย เออ
พูดถึงใครพูดถึงใคร
อ้าว ไม่ใช่เหรอ
ไม่มีแฟนคนไหนของเธอมีปัญหากับแฟนเก่าเหรอ
ก็ไม่ค่อยนะ
หรอ
จำไม่ได้ แต่ว่าก็คือประมาณว่าแบบ เขาก็ไม่ได้มี react อะไรที่มันแบบขนาดเธอเข้าใจปะ คือเธอคือที่สุดแล้วอะทำไมทำไมเขาต้องโทรมาหาเธอ ก็มันเคยเป็นเพื่อน แต่ว่าทำไมเขาไม่โทรไปหาคนอื่นอย่างนี้
พี่ Praew แฟนเยอะ
พูดกับตัวเองเถอะ ที่เธอมีสัตว์เลี้ยงไข่ทิ้งไว้เต็มไปหมดนั่นน่ะ แกฉันต้องเจออะไรแบบนี้
เออแล้วเมื่อก่อนไม่เป็นด้วยนะไม่คิดว่าเป็นด้วยอ๋อปัญหาที่หนึ่งนี่เพิ่งเข้าเรื่องเลยนะเนี่ย
เอ้าเหรอ นี่คือปัญหาเลยเหรอ
ตึงปัญหาที่หนึ่งเราจะเปรียบเทียบความสัมพันธ์ของเรากับความสัมพันธ์ของแฟนเรากับแฟนเก่า ปัญหาที่ชัดเจนมากส่องได้ตาม ไอ จี ยิ่งถ้าสมมติแฟนเราเป็นประเภทที่แบบฉันจะไม่ลบอดีตทั้งหมดทุกคนสามารถมาดูแบบ bibliography ก็คือเหมือนประมาณว่า biography ของฉันได้ว่าฉันเคยคบใครมาไปเที่ยวไหนมาบ้างไม่ลบ
ประเด็นคือมันก็ไม่ได้ลบของมัน หัวเราะหัวเราะคืออะไร มันก็ไม่ได้ลบของมัน
ก็คือไม่เราก็จะบอกว่าปัญหาอยู่ที่ว่าเราไปเจอเจอหน้าใน Facebook เขาเองอันนี้คือปัญหาที่หนึ่งก็คือ
เราอ่ะไม่ควรไปเปรียบเทียบตัวเรากับตัวเขา
ถ้าเราไปเอ อ ใช่ปัญหามันจะเกิดอยู่ที่ว่าถ้าเราไปเปรียบเทียบความสัมพันธ์เราตอนนี้กับความสัมพันธ์กับแฟนเก่าของแฟนเราตอนเนี้ยมันจะมีปัญหาถ้าไม่อยากมีปัญหาก็ไม่ต้องไปดู
อืม
เพราะว่าพี่คือคนที่มีปัญหาต่อมาที่สองเวลาแฟนเราสบายใจเขาจะชอบพูดถึงว่าอ๋อเขาเคยกินร้านนี้ถ้าไม่อยากเจ็บปวดไม่ต้องถามว่ามากับใคร <laughs> แม้ว่าแฟนเราพยายามจะเลี่ยงตอบแต่เราจะจับได้ที่อ๋อมากับแฟนเก่าเนาะอย่างงี้ไม่ต้องถ้าเขาบอกว่าบรรยากาศดีอ๋อโอเคอาจจะเลี่ยงไป ข้อสองนะมันจะมีสถานที่ซ้ำเดิมอ่ะถ้าเราไม่อยากมีปัญหากับแฟนเราเป็นไปได้อย่าไปเมนชั่นถึงเหตุการณ์ที่อ๋อเราเคยมาที่นี่กับคนนี้ อันนั้นก็จะไม่มีปัญหา ผ่านไปได้ปัญหาที่สามเวลาแฟนเรายังเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าสิ่งที่มันเป็นปัญหา ก็คือถ้าสมมุติว่าแฟนเราอย่างเงี้ยให้ความสำคัญกับเพื่อนฉะนั้นการที่แฟนเก่าเขาจะมาป้วนเปี้ยนในชีวิตอะเราห้ามไม่ได้เพราะว่าแฟนพี่เป็นเพื่อนกับแฟนเก่า ทุกคน
แต่ก็คือเป็นแฟนเป็นเพื่อนกันแบบก็เป็นเพื่อนกันจริงๆอะทุกคนก็คือมีครอบครัวมีอะไรไปแล้ว ซึ่งมันก็เป็นเพื่อนกับแฟนเก่า
แต่เราเลี่ยงที่จะไม่พูดไม่รับไม่คุย
เปล่าเพราะมันมีเหตุการณ์
ไม่เพราะว่าเราไม่คุยจริงๆ
เราก็คือแทบไม่ได้คุยเหมือนกัน
ตอนแรกก็คือจะรับแล้วค่อยมาเล่าให้ฟังหลังๆเริ่มเฮ้ยเรารับได้ไหมเฮ้ จนแบบเราเออแพรวตัดสินใจเอง คิดว่าเพื่อนที่เป็นแฟนเก่าพี่แพรวหลายคนน่าจะได้ดูวันนี้ก็จะบอกว่าขอโทษด้วยเรางี่เง่าเอง <laughs> ไม่เกี่ยวกับแพรวเราคือคนที่งี่เง่าเองบางทีเราเข้าใจนะว่าแบบพวกนายอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนและอยากจะแบบปรึกษาหารือแต่เราอะงี่เง่าเองเราเข้าใจเหตุผลด้วยว่านายโทรมาเพราะมีปัญหาและอยากจะปรึกษาแต่เราอะงี่เง่าเอง คือเราพยายามอยู่แต่ช่วงนี้ยังทำไม่ได้
แต่ก็ไม่คิดว่าจะทำได้เร็วๆนี้หรอกนะ
อีกหน่อย และอีกสี่ห้าปีอ่ะก็อาจจะได้ละมั้งเราขอโทษพวกนายจริงๆเสร็จแล้วก็จะมีอีกเรื่องนึงที่ไม่ใช่เกิดขึ้นกับพี่แต่เกิดขึ้นกับเพื่อนแล้วรู้สึกว่าเป็นปัญหาคือเรียกชื่อผิดโอ้
อันนั้นคือแบบ
อันนี้แบบเชี่ยเอ้ยอะไรแบบไม่รู้จะช่วยยังไงจริงๆอ่ะ แบบ ต้องมีสติอ่ะเพื่อน นายต้องมีสตินายจะมาเรียกชื่อผิดหรือว่าพิมพ์ชื่อแชทผิดเรียกเป็นชื่อแฟนเก่าไม่ได้ ทำยังไงไม่ได้
คิดจนตัวตายเอาจริง
ตาย อันนั้นคือตายแน่นอนตายยิ่งเครียดเนี่ยบางทีอ่ะช่วงแรกๆที่คบกันอ่ะเวลาเรียกกันอ่ะเราจะคิดกันเยอะนิดนึง ทั้งพี่แพรวทั้งพี่เลยมีช่วงหนึ่งที่พี่แพรวก็หลุดเรียกชื่อแฟนเก่ามาเพราะว่าเราเข้าใจเพราะว่าเขาสนิทกันมาก่อนเนอะเวลาคบกันก็คบกันนานแบบ
อืม
สองสาม ปีหรือ สี่ห้า ปีอะมันทำให้แบบการรีคอลชื่ออะบางทีมันยังติดปากที่จะพูดพี่แพรวแก้ปัญหาไงรู้ป่ะเปลี่ยนจะเรียกคนดี <laughs> มันก็จะแบบก็เลยเรียกเป็นแบบเรียกชื่อกลางมาเรียกชื่อใหม่ๆพอเรียกคนดีปุ๊บมันก็จะกลายเป็นว่าอ่ะพี่ก็มีเราเรียกไอ้ดูด
เจ๋งวะล่ะ ใช่เราก็เลยดู
เออหาชื่อกลางซะโหแต่เรื่องเรียกชื่อแม่ง เรียกชื่อนะนี่ถ้าเรียกผิดตอนที่แบบกำลังแบบ มีโมเมนต์หวานๆนะ ที่ทำมาประมาณลงทุนไปสิบสิบล้านหรือพันล้าน
เหลือศูนย์
ระเบิดเลยเหลือศูนย์เลย
ติดลบ
<laughs> ที่ผ่านมาคือไม่มีความหมายใดๆนี่ในความคิดพี่นะ
อืม
คนอื่นอาจจะไม่ได้คิดพี่แพรว่ามีอะไรปัญหาที่คนจะ
เหมือนยังจะต้องเก็บภาพทรงจำเก่าๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเก็บ
อ่า เก็บของที่แฟนเก่าเคยให้
เออ